ทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เราจะมากดน้องคุกกี้รสลูกอมมิ้นท์นี่
เมื่อกี้ตอนมันบอกข้อมูลกูมันพูดผิดเลยนะทุกคน <laughs> แต่เราจะไม่บอกว่ามันพูดว่าอะไร ไปมโนกันเอาเอง <laughs> เพราะว่าเราขี้เกียจมีปัญหานะฮะ
ใช่ เราไม่มีลานจอดรถเยอะขนาดนั้นนะคะ <laughs> นี่น้องลูกอมมิ้นท์
โอ้โห น้องเป็นกระไรสีเรืออยู่บนเรือนั้นแน่ๆเลยอะ
เฮ้ย หรือว่าไอ้นี่คือคนที่ทิ้งแบ็คเพร์ลไป
ไม่ใช่ อันนั้นมันทายาท น้อง
อะไรนะ
ทายาทหอยนางรม
อ๋อ เอามา
บอกเลยว่าช่วงนี้ SL จะดวงค่อนข้าง มึงว่ามันจะมาไหม
แน่นอน
กูว่าเนาะ
น้องน่าจะออกไม่ยาก
เลย
อืม
มึงให้โอกาสมึงพูดไหม <laughs> อันนี้ SL จะใช้สมาธิแล้ว
<laughs>
โอ้
โอ
เมื่อกูใช้ส้มาธิไอ้สัสเอ้ยต้องได้เสียเพชรแหละมึงเชื่อกู ทั้งหมดอู้อย่างน้อยเจ๊อันนี้ก็มา หมวกน้องคุณลูกอมอะไรวะ
นั่นน่ะสิ
ไอ้ลูกอมที่เขาทำเองกัน ลูกอมปั้นน่ะ
เออเออที่มันต้องเป็นนวดกับไอ้นั่นใช่ไหมตะขอ
นั่น มาแล้ว ใช่แล้ว ฉันไม่เคยกินนะ แต่ว่าฉันรู้สึกว่ามันก็น่ากินดีนะ
อืมแต่ว่าเวลาไปดูเขาทำอ่ะมันเพลินดีนะ
โดยเฉพาะตอนเขาสับมัน <laughs> ทุกคนเข้าใจที่พูดใช่ไหมว่าสับ เออ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันคืออะไร อาจจะเป็นกระเทาะ อาจจะเป็นอะไรก็ได้ แต่มันเหมือนสับสำหรับฉัน
บางคนงงนะสับลูกอมอย่างนั้นเหรอ <laughs> ก็มันเป็นแท่งๆอ่ะ
<laughs> เออ คิดภาพไม่ออกไปหาดูคลิป ทำลูกอม handmade นะคะ candy handmade หรือเปล่าวะ ลูกอมอะไรนะ เอาไปว่าปั้นวิธีปั้นลูกอมแล้วกันทุกคน
นั่นน่ะสิ
มันมาในเฟซอะ มันก็เลยเห็น
เอาละครับไว้อิง มึงมาทำไม <laughs> ที่นี่ไม่ใช่กูซู <laughs> โอ้โหแต่ละคน
<laughs> โอ้โห
<laughs>
น้องจะมาทีละเกตสองเกตนะ
น่าจะเป็นแบบเดียวกับเลมอนเนดอะ
<laughs> เลมอนเนดนี่ก็ออกยากยาก
ไม่ก็พี่แป้ง <laughs> ที่เก็บเศษเอา
อื้อหื อ จนแบบว่ากดรับเอาเออเอาให้มันครบสลูก
เนี่ย อีก5อันเอง
ลูกจริงๆลูกอม
<laughs> ไม่น่าใช่วันของกูที่แท้จริง
ไม่เป็นไรมีเพชร
ไม่เป็นไรนี่ ดูไป ดูเลย ถ้าเหลือ100ค่อยว่ากัน
โอ้โหเดี๋ยวนะอ้าว
ในที่สุดฝนก็หยุดตกนะทุกคน หลังจากมืดฟ้ามัวดินมา2สัปดาห์
ใช่แล้ว
น้ำโขงนี่ขึ้นสูงใช่ไหมเลย ไอ้ยะ
เฮ้ย
เป็นหมวดดราก้อนที่เป็นไออีก3อันเอง
<laughs>
เร็วๆฮึบให้เจ๊
ลูกอมมิ้น
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่อะไรนะกูเนี่ยช็อก <laughs> มิ้นท์ช็อกโก้ คือมิ้นท์เหมือนกันล่ะเนาะ <laughs> โอ้ย
เฮ้ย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 ไอโบมึงเห็นไหมเมื่อกี้
เห็นอยู่ ถึงเวลาของเราแล้ว
เผือกช็อตรสชาติเป็นไงคะ
<laughs> รสชาติดีนะนัวๆถ้าใครชอบเผือกอาจจะชอบ แต่ถ้าไม่ชอบเผือกอาจจะผ่านไป
ได้แล้วโบ Hello it's me Hello for me
<laughs>
มันร้องยังไงนะอู้แบ็คเพร์ลมา อ่ะ นอกจากไอ้นี่แล้วเราต้องไปสุ่มไปอีกไหม
เราต้องไปสุ่ม skin Black Pearl ไง
อ๋อ มาแล้ว มาป่าวะ
<laughs> ตอนแรกมั่นใจตอนนี้เริ่ม เราอยากเป็นประชา ที่สิ้นหวัง
ชีวิตกูสิ้นหวังขนาดนี้แล้ว <laughs> เกลือชิบหาย
เมื่อหลับตาจะได้ยินชัดขึ้น
แต่มันจะมองไม่เห็น
เสียงหล่อมากเลยค่ะ
ถือหอยสังมาด้วยหรือเปล่าวะ
หอยแหละเขาบอกว่าถ้าเอาหูแนบหอยเราจะได้ยินเสียงทะเล ถึงกูจะไม่เข้าใจก็เถอะ
ฟังเสียงเกลียวคลื่นด้วยกันไหม
เฮ้ยน่ารักขี่ปลาวาฬ แล้วก็ยกหูโทรศัพท์ไม่ใช่หอย
น้องไม่น่าเป็นลูกเรือนั่นน่ะลูกเรือของคาเวียร์น้องน่าจะเป็นทหารดูจากชุดนะเพราะเป็นชุดกะลาสี คาเวียร์เป็น อันนั้น pirate เขาเรียกอะไรนะโจรสลัดไอ้สัตว์มึง pirate มาทำไมเนี่ย
แต่ว่าโจรสลัดที่ทำร้ายไวท์เพิร์ลก็คืออดีตของแบล็คเพิร์ลอ่ะจะเป็น หอยเป๋าฮื้อ <laughs> จะเป็นหอยเป๋าฮื้อ ไม่ใช่ <laughs> เรียกนิ่งไปเลยอ่ะ
แป๊บนึงเห็น
ไปดูเนื้อเรื่องมามันเป็นหอยเป๋าฮื้อ
โอ้ย
เป็นโจรสลัดไม่ดีนะ
ที่เป็นทายาทของหอยเป๋าฮื้อ
<laughs> ไม่ใช่ไอ้พระเอกอ่ะน่าคิดว่าน่าจะเป็นพระเอกนะอุ้ย
คู่
เป็นทายาทหอยนางรมที่ได้ขึ้นเรือไปกับไอ้หอยเป๋าฮื้อด้วย
หอยนางรมเป็นขุนนางขุนนางปล่อยให้ลูกหลานเหลนโลนไปขึ้นเรือโจรสลัด <laughs> สุดยอด <laughs> ที่สุดของการเลี้ยงดู
น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเจ๊หอยอ่ะเจ๊หอยนางรม
แสดงว่า ไอ้ทายาทเนี่ยก็เป็นประเภทหอยนางรมสินะหอยนางรมขึ้นเรือของหอยเป๋าฮื้อขึ้นไปแล้วก็ไม่มีปัญหากับไวท์เพิร์ล <laughs> ที่ ไวท์เพิร์ลก็คือไข่มุก อันนั้นก็เป็นหอยมุก <laughs> หอยกับหอยนี่มันศึกของหอยนี่หว่า
แล้วน้องตัวนี้ก็ถือหอยด้วย
ไปดู skin เราได้น้องแล้วช่างหัวน้องแล้วตอนนี้
<laughs> เดี๋ยว โอ้โห นี่เรายังเห็นหัวน้องอยู่เลย
หรือว่าเราจะไปต่อ เผื่อได้ Ancient กับ Legend กูดูจากดวงแล้ววันนี้ไม่น่าได้หรอกเฮีย
อ่ะไปต่อ
โอเค
<laughs> โอเคคือ
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ เดี๋ยวจะพาไปดูหอย <laughs> หอยเป๋าฮื้อและหอย ไม่ใช่ทายาทหอยนางรมนี่คือคุกกี้รสหอยเป๋าฮื้อ
ไม่ใช่มุกด้วยนะ
ที่ <laughs> ที่ดูยังไงก็เป็นคนชั่วแน่ๆ
เออ
ทายาทหอยนางรม เธอคงต้องช่วยอีกแรงแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน ฉันไม่เคยได้ยินอะไรแบบนั้นสักหน่อย ไหนบอกว่าแค่เช็คว่าเรือลำนี้ออกได้หรือเปล่าก็พอแล้วไง
เหมือนโดนหลอกมา
โดนหลอกให้ขึ้นงั้น
แค่นั้นจะพอเหรอ นี่ทายาทหอยนางรม จะรับผิดชอบทั้งหมดนั่นไหวเหรอ
ไอ้สัตว์เขาไม่ได้ขึ้นมาแบบเต็มใจไหมไอ้เหี้ย
เออประมาณนี้ ก็นั่นแหละเจ๊แบ็คเพไม่ใช่ไวท์เพิร์ลก็โดนจับขึ้นมาบนเรือแล้วก็ไปเจอกับ
ภาระที่แบกไว้บนบ่า
บักอันนี้ <laughs> บักอันนี้ก็นั่นแหละก็แบบว่า
ไปดู skin กันเถอะอู้ มึงไม่กดรับเลยแหละ
<laughs>
ไม่
skin ในตำนาน
โอ้โห ก่อนที่ฉันจะชั่วฉันเคยดีมาก่อน
ความไร้เดียงสานะมีพี่น้องด้วย
ชื่อเจน้ำสินะ
<laughs> ไม่ใช่เจ๊น้าคือคนที่แบบว่าเหมือนเป็นเจ้าทะเลอะมาให้พร แต่ว่า พอมาให้พรถึงคิวน้องน้องคนนี้ใช่ไหม พรกับแบบว่าไม่สำลิดผลประมาณว่าแบบทำไมกูใช้พรไม่ได้วะก็เลยแบบว่าชาวบ้านก็แบบอ้าวไหนล่ะพรที่ได้มาอันนี้ก็เลยแบบว่าไม่ฉันไม่มีพรอะไรเลยฉันไม่มีสมบัติอะไรเลยหนีไปจนไปเจอเรือไอ้หอยเป๋าฮื้อนั่นแหละ
ที่มัน มา represent เวอร์ชัน คุกกี้
<laughs> โอเคประมาณนี้นะจ๊ะ ไวท์เพร์ลจะได้เธอหรือเปล่าฉันอยากฟังเธอแบบว่าเวอร์ชั่นเสียงอ่อนหวาน
ไม่ กูไม่ expect อะไรทั้งนั้น
เออ
เพราะว่าวันนี้คือ อ้าว
เราจะไม่คาดหวังกันตรงนี้
โอ้โห เพราะว่าไม่เคยสำเร็จเลยนะฮะท่านผู้ชม
ยิ่งคาดหวังมันยิ่งตัดหวังเรา <laughs> แบบเห็นได้ชัด
คาดหวังมากก็ไม่ค่อยดีนะทุกคน ชีวิตต้องแบบว่าอยู่ตรงกลางนะคาดหวังไปเดี๋ยวร่วงลงมาตาย
เจ็บปวดอีก
อย่างน้อยมันมีการันตีให้ปะ อย่างน้อยไม่ให้ไว้เพอมา มึงก็ให้ชุดอื่นของคนอื่นได้ไหม
<laughs> อย่างเช่นมาร์แลนด์อ่ะ
ไม่ไอ้เหี้ยนั่นเยอะแล้วกูว่าเก็บครบแล้วมั้งนะ แม่งโคตรเกลือ โคตรจะเกลือ เกลือโคตรโคตร แม่ไม่สู้วันที่กูได้น้องคีบโลเลย อันนั้นโชคดีจนกูแบบว่าใช่เหรอมึงวันนี้มันใช่กูจริงๆเลย โอ้โหฝาแฝดไป ขั้นสองแล้ว
<laughs> ความหวังใกล้เข้ามาหรือเปล่า
<laughs> เสียใจด้วยนะโบ สมแล้วที่เราไปสุ่มตอนนั้นก่อนแล้วเราได้รับรู้ชะตากรรมว่าเราเกลือแน่นอน
<laughs> หรือมันอาจจะแบบ เออนั่นแหละ <laughs> เกลือ
ก็เกลืออยู่ดีได้แหละเพื่อน
ขอเป็นเกลือหิมาลายันได้ไหมถ้าให้เกลือมา
นี่กู ไอสัตว์เค็ม <laughs> โอ้
ป้า
สวัสดีมากเลยเจ๊
ป้า
อย่างน้อยป้าก็มีเสื้อใส่ละโบ
โอเค ป้าคงไม่ไปจับอะไรนางเงือกมาใช่ไหม <laughs> เหมือนหอยเป๋าฮื้ออะ
<laughs> วันนั้นชูปืน โอ้โห ป้าน่าจะไม่มีปัญหากับนางเงือกนะคะป้าน่าจะมีปัญหากับมังกร
มังกร
<laughs> ไอ้ baby dragon นั้นน่าเป็นห่วงนะฮะ
<laughs>
เปอร์เซ็นต์โดนประทุษร้ายค่อนข้างสูง
ยังไม่ทันโตเลยนะ
<laughs> ดับแล้ว
เพิ่งออกมาจากไข่
<laughs>
รวบรวมพลังไว้ที่นิ้วเธอ
เก่งมากเดี๋ยวกูก็เป็นตะคริวอีก
<laughs>
<laughs> จูๆหุบปาก
พูดอะไรเลย
ไม่กูเมื่อกี้กูแบบ <gasps> แต่ไม่มีเสียงเฉย
<laughs> คือห้ามตัวเองว่างั้น
ๆ <laughs>
<laughs>
เปิดอันอื่นก่อน เอ๊ะ
เอ๊ะหรือว่าจะเป็น
เฮ้ย
ลาเทไม่ใช่ใช่ปะ <laughs>
ลาเต้ <laughs> เอาเว้ยทุกคน นี่คือไฮไลท์
คุณคือใคร
ปีเตอร์แพน
ไม่ วันเดอร์แลนด์
<laughs> ช่วยด้วยเรือกำลังถล่มนี่
เรื่องกำลังถล่มอีกแล้วเหรอ
เรือกำลังจะล่ม สวัสดีค่ะไม่พูดสักคำ
<laughs> อ้าวกูรอเลยอุ้ยรักขอบคุณมาก แฮตเตอร์อ่อนโยน
อ้าวไม่มีกดสุ่มต่อเลยล่ะ
เอา อันนี้คือ
จบแล้วจบเลย
เดี๋ยวไปฟังเสียงเจ๊กัน
สวัสดีค่ะทุกคน
อ่อนโยนขึ้นมาทันทีนะเอายังไม่ได้เปลี่ยนนี่หว่าลืม
เออ
หลงทางเหรอ ใครๆก็เป็นแบบนั้นทั้งนั้นเมื่ออยู่ในความมืด
ใช่กูเนี่ยยังเดินชนจนนิ้วก้อยกูเจ็บสะเทือน
เฮ้ย
นางเงือกอัญมณีน่ะแข็งแกร่งหวานฉ่ำแล้วก็ส่องประกาย หาทางกลับขึ้นไปเจอหรือยัง ต่อให้ต้องว่ายน้ำในทะเลลึกแค่ไหนก็ไม่เบื่อ
กูคุ้นชื่อเจเอยเสียงเจแก่
สุดยอดนะ แอดแอลก็คือตอนแรกสุ่มชุดนี้ได้ <laughs> ต่อมาก็สุ่มชุดนี้ได้ก็คือคอลเลกชันของ Black Pearl ก็คือมีครบ มีทั้ง Black ทั้ง
อืม
White
อืมอันนี้อะไรอ่ะ
แยมสโตนคล้ายๆแบบว่า คล้ายๆไอ้อันเนี้ย
ฉันคง
กูจะ ตัดสรุปกับมึงไหม
ดูเหนียวเหนอะหนะ
candy คล้าย candy พิเศษ
อ๋อ
ก็ค่อยอัพไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้มีของเจน้ำแล้ว แต่ยังไม่มีของ
อืม
Black Pearl ขาดอีก2หน่อ
สถานที่เกิดเหตุอยู่ที่ไหน
แถวนี้นะลุง <laughs> มีคนบอกไหม
เนี่ยค่ะเดี๋ยวกำลังจะมีคนกินแอปเปิลตุยกัน
<laughs> ไปเคลียร์แจ้งเตือนดิ
นี่ก็จะได้
เฮ้ย
น้อง
อ้าว
ลูกอม
น้องเป็น support เหรอน้องทำอะไรได้ปาหอยไปข้างหน้า
น้องเอาปลาวาฬขึ้นมาจากบก
ขึ้นมาจากบก
ใช่ ปลาทะลุขึ้นมาจากบกเลย
อ๋อโอเค จะพยายามเข้าใจ <laughs>
เฮ้ยขอบคุณมากเล็ก
เออเนี่ยทีกูไปส่งตัวเองแม่งไม่ได้ <laughs> อ่ะแต่พูดอย่างนี้ก็ไม่ได้กูก็ได้มากรณเกามาแล้วหรอวะ <laughs>
ของเจไวเพอร์ไปไหนละ
เปลี่ยนนานแล้วมึงจำเขาไม่ได้เลยเหรอ
เปลี่ยนชุดแล้วจำไม่ได้เลยอ่อนโยนขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยฟีบ
แกเป็นใคร <laughs> โอ้ใจหายใจคว่ำหมด
เออ
โหมันอ่อนโยนมากอ่ะ คือแบบว่า
เข้าไม่ถึง
<laughs>
ให้ข้าช่วยยังไงดี
ไม่น่าเป็นคำพูดไม่น่าเข้ากัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันมาดูคาถา ถ้าอันนี้เป็นคาถาสมัยก่อนที่จะ เข้าสู่ dark side เนี่ยอันเนี้ย เป็นคาถาของใคร
<laughs> ยังไม่รู้เลยเนื้อเรื่องยังไม่จบ
หน้าตาไม่เหมือนกันคาถาหน้าตาไม่เหมือนกัน
น่ารักมาก ขึ้นเรือได้ไหมเออมันขึ้นเรือของมันได้ไหม
ขึ้นดิ ที่นี่มาที่ไหนอะ
อ้าว
ทำไมมีเรืออับปางในเขตของฉันอ้าว
วิมาเป็นว่าน่ารัก
เวลาอยู่พิพิธภัณฑ์ตัวเดียว บางทีก็ได้ยินเสียงแปลกๆ
เสียงเรือนี้หรือเปล่า <laughs> อุ๊ยเป็นเวอร์ชั่นอ่อนโยน
ท่านเทพแห่งท้องทะเล คือผู้ที่คอยช่วยเหลือพวกเรา
อ้าวกูกดละมึงไม่ห้ามกูเลยเหรอเพื่อน
ไม่มันแบบว่ามันใช้คนละอันกัน
อ้าวโอเคกูนึกว่ากูเผลอไปกดของที่แบบว่า หน้าตามันเป็นแบบนี้เหรอ แล้วไอ้ขีดขีด <laughs> มันคืออะไร
ต้องสะสมต่อไปมาดูของเจ๊น้ำสิว่าอัพได้ยัง
ไม่มีสิ่งใดจะขัดขวางหัวใจที่เอ่อล้นได้
โซแม่งโคตรเป็นมิตรเลย
<laughs>
กูดูยังไงมันก็เป็นซีก
ลองไปด่านตกกับปก
ตกกะปิ
ตกกะปิ
สีชมพูสองตัวอยู่แถวหลัง
<laughs> ไอจะเป็นผู้นำจะเป็น หรือว่ากูตั้งค่าผู้นำเป็นเจ๊น้ำไม่ใช่หรอ หรือว่ามันจะออกมาอย่างนี้ก็ได้
โอ้ เมื่อกี้มึงเห็นแอนิเมชันไหม
เออเพิ่งเห็นของแบล็คเพิร์ลเป็นครั้งแรก
ดูคุกกี้ที่กลัวจนวิ่งหนีนั่น
ก็ไงสิมึงเพิ่งติด <laughs> อะไรที่ไหน มึงก็หาด่านที่มอนมันตียากๆหน่อยสิวะ <laughs> อันนี้แม่งไอ้นี่มันปาดทีเดียวแม่งจบแล้วเนี่ยอ้าวแล้วมึงมาเล่นอันนี้ให้กูดูทำไมเนี่ย
ไม่ใช่
คุกกี้รันแบบคุกกี้รันจริงๆมึง
นี่ ซื้อนามิดา
กูบอกได้เลยว่า
โอ้มาสองอันเลย
เมื่อกี้ใครร้องอะ กูพูดได้คำเดียวเลยว่า เมมมึงเต็มเพราะไอ้นี่แหละ <laughs> เชื่อกูมันไม่ใช่เพราะคลิปหรอก
เอ้ยเอาไปดูมิ้นดูมิ้นคืออะไรลูกอมมิ้น
เออ ไฮไลท์กูลืมไปแล้วเนี่ย
อะไร
เป็นการละเล่นที่สนุกดีนี่
เออมึงจะพื้นที่ถัดไปทำไมเออออก
เอาบักอันนี้ออกเนาะ
เอา
ลูกอมมิ้น
มึงอัพน้องแล้วเหรอมึงถึงจะมาลงทีมเนี่ยฮะ
เพื่อนฉันจะมาช่วยแน่
ฆ่าน้องชัดๆมึงดูสภาพ
เนอะ
เอา
คลื่นจะเล่าเรื่องราวที่พัดพามาให้ฟัง คลื่นจะช่วยพัดพาความกังวลทิ้งไป
อัพแบบว่าเร่งด่วน
เร่งด่วน
<laughs> พออยากเห็น skill น้อง
เสียงแตรหอยสังจะเสียงดังขึ้น
ไม่ต้องห่วงหรอกมึงมีเงินตั้งแสนล้านกูอยากจะถอนออกมาให้มันเป็นเงินจริงจริงๆ
เอาได้อัพด้วย มันมาเป็นเกรดใช่ไหมตอนแรกเล็ก
<laughs> ใช่
จะได้พบกับทะเลที่งดงามขึ้นไหมนะ
กูว่า
ลูกเต้าเหล่าใครอะเราอะ
โคตรเหลนของหอยนางรม
<laughs> มี
<laughs> น้องอาจจะเป็นหอยมุก
อ่ะมีอะไรก็ติดตั้งไปก่อนแล้วกันนะยังไม่ได้อันนี้
อย่าเอาไปใช้ตามนะทุกคนมันติดเพราะว่าอยากรู้ skill เฉยๆ
เออ <laughs> ไป
Let's go ใครเป็นฮิว น้องมังกรปะ
น้อง
มีปีกแม่งก็ไม่ใช่
ส่องประกาย
เสียงแตรหอยสังจะดังขึ้น
โอ้
ปลาวาฬเกยตื้น
แหวกว่ายฝ่าคลื่นไป
ตัวของแบล็คเพร์ลที่เป็น
เตรียมรับคลื่น
skin อะที่เป็น
ส่องประกาย
เสียงแตรหอยสังจะดังขึ้น
ยังไงอะ ก็เปลี่ยนหน้าตา skin ข้างล่างด้วยเห็นปะ เป็นชมพู
อืม
pink ของถนนเลย <laughs> ผวาเหมือนกันนะ ทำไมคะ
จะกระหน่ำเข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร
ใครพูดอ่ะ
ไวท์เพร์ลเริ่มไม่ชินกันนาง
โอเค สาแก่ใจกูแล้ว
<laughs>
อ๋อที่มึงเอาน้อง พูดไปรู้เรื่องนี้เข้ามาเพราะว่า เป็นกิจนี่เอง
ใช่แล้ว
อันนี้คือ
ไปสุ่มคุกกี้อีกอันหนึ่งก็จะได้กล่อง legend หนึ่งชนิด
ไป let's go
<laughs>
แม่
มันต้องสุ่มอีหลีเลย
ได้อันนี้ใช่ไหม
อืมอุ๊ย
อีก5อัน อย่าประชดกูไอ้สัส
<laughs> แม้ตอนแรกที่ตะบี้ตะบันสุ่มได้ไม่ได้นะ
ตอนกูได้มันแล้วมึงมาไปเอากูไปอัพวิว อีกนิดเดียวไอเด็กบ้า
น้องออกจะน่ารักอ่อนโยน
ประธาน
ประธานบริษัท
ขอบคุณค่ะ
มิ้นท์มาเลยไม่ใช่มิ้นท์ช็อกโก้นะ
<laughs> ใครอะ
ยูนิคอร์นหรือเปล่า
น่าจะใช่แล้วล่ะ เฮ้ย มิกกี้เมาส์ <laughs> มิกกี้เมาส์
<laughs> มาแรงในช่วงนี้
นี่ไง
ชิบหายละ มันคือโปรไฟล์สินะหรือเปล่า
โปรไฟล์เหรอ
ไม่รู้
เลือกคุกกี้ legend หนึ่งตัวมึงจะมาโปรไฟล์หาอะไรล่ะ
แม่เย็นสิมึงด่ากูทำไมเนี่ย ทุกคน คลิปนี้เป็นพยานว่าแอดบีโดนด่า
อันนี้อะไร
อ้าว
นี่มึงมีของในกระเป๋าแต่มึงไม่รู้อย่างไร
อันนี้มันได้3 เกรด
เฮ้ยมึงไปดูดิเจ๊น้ำแข็งนี่จะเต็มยัง กูจำได้ว่าแม่งแบบไม่ใช่ เจ๊น้ำก็ยังไม่เต็มใครจะเต็มใครจะเต็ม
ให้จะเต็มแล้ว
เฮ้ยนี่
เจ๊แสงเจ๊แสง
ไปเอาเจ๊แสง ไม่ใช่ เดี๋ยวกูด่าอีกรอบนึง
เอาไม่เอาอ๋ออยู่นี่ <laughs> คือเราว่าไม่มี
ตามึงทำด้วยอะไร
ใจเย็นๆค่ะ
ไป มึงก็รู้ว่าคำตอบคืออะไรเพราะฉะนั้นมึงไม่ต้องถาม
ทุกคนเราขอเลือก
เดี๋ยวมันเปลี่ยนใจ จะไปที่น้อง
พลังแห่งจันทรา
จะปราบตัวเอง นางฟ้าถือดาบนะคะว่าก็ได้
นี่ได้อัพแล้ว
อัพได้แล้ว
เมื่อตะวันฉาย ผู้นั้นก็หายไปในชั่วพริบตาราวกับความฝัน
ฮะ มีความรักหรือเปล่า เมื่อตะวันฉาย เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น อันนี้คืออะไร
ปลุกพลัง
ฉันคือผู้กำหนดทุกสิ่ง
ไม่ค่อยจะลงตัวเองเลยนะ <laughs> ไอ้ยะ
ใช่คือผู้ให้พรเหล่าพี่ๆของไวท์เพิร์ล
ขอดูหนังหน้าพี่ๆสิ <laughs> แอเรียลเวอร์ชัน
พี่ๆนี่คือแบบว่ามีความนั่นแหละพี่น้องแอเรียลอะไรประมาณนี้
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
วันรับพร
ข้าจะได้รับพลังแบบไหนกันนะ
คุณหนูคุกกี้คริมสันคาร่ามาแล้ว
อันนี้คน
เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
หน้าตาเหมือนแมงกะพรุนเลย
ใช่เพราะว่า jellyfish
อ๋อเจอที่ไม่เห็น โอ้โห
ไข่ลูกน้อยของพวกเรา
นี่น่าจะเป็นตัวอี
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสินะ
พี่
ไม่ได้มีพิธีแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ที่
นี่เป็นครั้งแรกหลังจากสัญญาแห่งฟองน้ำของท่านคุกกี้มิสติกโอปอเลยนะ
ใครคือมิสติกโอปอ
จำไม่ได้ชื่อยาวมาก
เฮ้ย คราวนี้ก็จะได้เห็นความงดงามของท่านเทพแห่งท้องทะเลด้วยใช่ไหม
คุกกี้ไวท์เพิร์ลจะได้รับพลังแบบไหนกันนะ
ขนาดฉันยังตื่นเต้นขนาดนี้แล้วคุกกี้ไวท์เพิร์ลจะตื่นเต้นแค่ไหนเนี่ย
ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสอง
และชาวบ้าน
คุกกี้ไวท์เพิร์ลช่วยเรียกท่านเทพแห่งท้องทะเลออกมาที
ทั้งหมดเงียบ พิธีจะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้
ที่แกแม่งเหมือน
ท่านเทพแห่งท้องทะเล
แคปเวอร์ชัน นางเงือกอะ
ได้ยินเสียงข้ารับรู้ได้ถึงความรู้สึกของข้าหรือเปล่า
อู้
ก็คือมีคนหิวข้าวนะคะ
ต้องกดหรือเปล่า โอ้โห ชิบหายเริ่มจริงๆด้วย
ท่านเทพแห่งท้องทะเล ในที่สุด ก็ถึงเวลาที่จะมอบพลังนี้ให้เธอสินะ
เพราะมึงเลย <laughs> ให้เขาหนีไป
ท่านเทพแห่งท้องทะเล พูดกับข้างั้นเหรอ
ขอมอบพรแห่งท้องทะเล ให้แก่เธอผู้เป็นเฉกเช่นดวงจันทร์
ดวงจันทร์เหรอ
อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าทำไมสองคนนี้ถึงเป็นคู่จิ้นกัน ทะเลกับดวงจันทร์น่ะ เพราะว่าน้ำทะเลจะขึ้นก็ต่อเมื่อดวงจันทร์
น้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหม
ท่านเทพแห่งท้องทะเล จากนี้ข้าก็จะสามารถเป็นนางเงือกอัญมณีอย่างแท้จริงได้แล้วใช่ไหม
ใช่มันเป็นอัญมณีอะไรวะ
นี่คือพลังที่จะมอบให้เธอ
ก็มีโอปอมีอะไรต่าง
ทำให้ทะเลแห่งนี้ปลอดภัย จันทร์ดวงน้อยขาวนวลที่เปล่งประกายใต้เปลือกนอก จะส่องสว่างกระจ่างจ้า ก็ต่อเมื่อไร้แสงจันทร์ จากนี้ฉันคงจะ
ไม่เข้าใจ
อู้
ท่านเทพแห่งท้องทะเลบอกเองงั้นเหรอ ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้นี่นะ
คริมสันแปลว่าสีแดง coral คืออะไร
นั่นสิ
เฮ้ยแต่
คุกกี้ไวท์เพิร์ล
คาถาคุณ
รู้สึกอะไรหรือเปล่า เอาละไม่ต้องกลัว ทีนี้ก็จงแผ่ขยายพลังไปทั่วทะเลของเจ้า เหมือนกับที่เหล่าพี่น้องของเราทำซะ
กูเห็นมึงอยู่คนเดียวเดี๋ยวกูยังไม่เห็นพี่น้องคนอื่นเลย
คุกกี้ไวท์เพิร์ล
คุกกี้คริมสันคอรัลแปลกจัง ปกติแล้ว จะไม่รู้สึกถึงพลังอะไรเลยแบบนี้หรือเปล่านะ
อย่างนี้นี่เอง
มีพี่น้องเยอะมาก
แอเรียลก็มีพี่น้องเยอะนะ ตามคาบสมุทรต่างๆ <laughs> ประมาณนี้ทุกคน
โอเค บอกลา ในหน้านี้เลย
บอกแล้วไปเจอกันใหม่นะฮะ EP หน้ากว่าเพื่อนกูจะไปจีนก็กันยานุ่น
ขอบคุณแอดแอลที่มอบ skin Black Pearl มาให้ ไม่ใช่สี White Pearl
ลูกอม
ลูกอมมิ้น
<laughs> อ่ะเจอกันใหม่ฮะ EP
เกือบลืมลูกอมมิ้นไปแล้วนะเนี่ย
แม่น้องแม่ง <laughs> ทำกูไปเยอะ
โอเค
ไปเร็วกูร้อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย